ที่ของหลวงอยู่แล้ว
จะขอเปิ้นฟันไว้นี่ครับ
ครับ
ห้าเมตร
ถังในเหมืองแบบนี้อ่ะ ถังในเหมืองนี่ไป
เลาะข้างขอบตังนะครับ
ข้างๆครับ นี่ตรงไว้อยู่แล้วน่ะ
เลาะข้างกับคุยขอบตังถนนเข้าไปเลยครับ
เออตรงกับตั้งถนน
ครับ
อันนี้ผมต้องการเป็นจุด ดูแหละไหนไหนของไหนก็หลวงพอจะหู้ก็
อ่าแม่นครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ
เราเดินไปเนี่ยสมมติเราขี่รถ เข้าไปเนี่ยเรา
ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ภารกิจของผมวันนี้นะฮะผมได้รับการประสานจากช่างเปานะฮะกรมชลประทาน ให้ผมช่วยประสาน
ลอกแล้วเนาะ
ปหลวงนะฮะ ผมก็ได้ประสานทั้งปหลวงดม ปหลวงทองสุขนะฮะ แล้วก็มีตัวแทนจากปหลวงแห่งสองหมู่บ้านหมู่สามสันขวางกับหมู่สี่ ของอันปหลวงสันให้ผู้ช่วยมาแทนนะ ก็ มา ลงดูพื้นที่ในเรื่องของการขุดวางท่อ สูบน้ำจากหนองเล็งทรายขึ้นไป ปล่อยตังบนเพื่อให้ชาวบ้านได้ทำการเกษตร ซึ่งต่อยอด จากการเข้าลงพื้นที่ก่อนหน้านี้นะฮะ และครั้งนี้ก็จะมาเป็นแหมครั้งหนึ่งที่จะมาลงพื้นที่แหมกำเพราะว่างบประมาณมาละแล้วก็อันเปิ่นก็เริ่มจะลงดำเนินการ วันนี้ ทางกรมชลเปิ่นก็อยากจะมา ประสานงานเรื่องเกี่ยวกับเอกสารขออนุญาตลงใจพื้นที่ของชาวบ้านที่มี ตีนาที่อยู่ใกล้เคียงกับอันพื้นที่ที่จะต้องขุดวางต่อเพื่อขออนุญาตเข้าไป ใจเครื่องจักรลงไปขุดวางต่อนะฮะ
มาเขาปากันเดิน
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ
มันเจนจะครับแม่ โอ้มันปัจจัยเนาะเพราะอาคารผมจะไว้ตอนนี้เนาะอาคารนี่ไว้ที่ลายป้ายน่ะอาคาร
มีมีเลาะเมืองเลยนะ
ชุดไหนที่
ที่ชุบนะ อ่ะ
เขาเข้ามาหาพ่อหลวงเตี้ยมันกะ
โอ้ไปสี่สามสี่ชุดละ
มีชุดหนึ่งกะ
ล่าสุดนี่กะ เฮ้เอา เฮ้ไปปุ่น
อ๋อมีปัญหานั่น
โอ้ มาเปลี่ยนทำไมเนาะ
ซอยกันได้ใช่ไหมก่อน
มันต้องเอาชุด
ที่เขามาล่าสุดคืออาคารอยู่พุ่นเนาะ
ครับ
ลายพุ่นนะ
ครับ
ลายลาย ลายป้ายไปทางพุ่นเห็นน้อยนะ
ครับ ครับ มันเป็นห้องเหมียงพุ่นเนี่ย
อย่างมาล่าสุดนะ
หลวงก็ว่ามันบัดใจนะนะเขาเริ่มต้นนะฮะตอนนั้นผมเป็นพ่อหลวงอยู่
เป็นของหลวงเหรอ
หลังจากเกษียณมานี่หกเจ็ดเดือนเนี่ยก็ว่า ย่ำมาสวะเตี้ยก็จะ โทรมาหาตลอดหลวงก็ว่าเดี๋ยวผมนายก็ว่าเออเดี๋ยวผมไปดูแลให้ แต่มัน ที่จริงเขาเนี่ยที่ที่ตุ้มคุมนี่นี่อาคารให้วัดเนี้ยนี่
กำแรกมันจะอยู่ตรงเนี้ยที่ถนนตรงเนี้ยที่ถนนคอนกรีต
เพราะครับเพราะนั่นเป็นครับ นั่นเป็นนั้น นะเจ้าแรกนี่เป็นเรื่องของพ่อหลวงเนี่ยว่าเออ
อ่า ที่ว่ามากำแรกในแบบในอย่างที่ที่กันเนาะมันจะอยู่ตรงถนนคอนกรีตตรงตรงปุ่มสีเขียวนี่นะ
อย่างเนี้ย แล้วรุดนะเออ
แล้ววันหลังที่เขามาล่าสุดที่เดี๋ยวเขาไปกันชุดเนี่ย
เออ ครับ
ที่ไปกันมูขยุกขยงกันไปเนี่ย
ครับ
เขาย้ายไปอยู่ปุ่นอย่างเงี้ย
กันนะผมว่ามันบัดใจนะครั้งแรกเนี่ย
ของเขา
มันบัดใจอีเหมาะเออ
ของเขาชลประทานเองเนี่ยมีแค่ชุดเดียวนะครับที่ว่ามามาวางแนวเนี่ยก็คือเลาะตามขอบถนนไป
เออเอา ได้ชุด
คือชุดอื่นเนี่ยแทบไม่ใช่ไม่ใช่ของชลประทานนะครับ
ได้ชุด ของชลประทานนะครับ
กะ
ครับ
เพราะผมเมื่อกี้ผมถามช่างเปาละช่างเปาว่าของเรามีแค่ชุดเดียวที่มาทำ
ก็ แล้วแล้วเนาะ
ก่อนหน้านี้เขามาก็ประมาณเดือนแล้วเดือน
ช่างเปามาช่วงนั้นมาตลอดนะ
เออ
ซื้อแน่ๆ
ครับ
แม่นแม่นที่เขามาเดือนเดือน
ที่เขามาด้วยกันนั่นนะ
กันนะ
เดือนก่อนนะ
อ่า
ลองก็ว่าโอ้มันบัดใจนี่นะ
<laughs>
ไปไปไปดูตรงนี้ป่ะ
นี่เขายึดเขายึดตามแบบครับยึดตามแบบที่เขาพอ
ไป
สสรุปแล้วจุดตะแดมหัวเนาะ
เนี่ยเอาละถนนเนี่ย
เลาะเลาะตาม
อ๋อ
มันง่าย
ขอบ
ตลอดถนน
ดิสะดวก
ถนนนะครับแม่น
ง่ายเนาะอ่า
สะดวกสบาย
ครับตามตามแบบที่
ครับ
อันนี้ครับออกแบบไว้
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับที่ผมได้ ติดตาม คณะทำงานของกรมชลประทานที่เข้ามาลงพื้นที่ดูกับชาวบ้านนะ ในพื้นที่จุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ขึ้นจากหนองนะฮะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จะต้องขุดวางท่อเพื่อส่งน้ำไปถึง ห้อง ห้องกรมชล ด้านบนนะฮะ ส่วนรายละเอียดผม ฮือทางกรมชลอู้กับผู้นำชาวบ้านได้เลยนะครับ สำหรับผมก็มีหน้าที่มา
เนี่ยตัดเตี้ยเขาว่าครั้งเนี้ย
ถ่ายทอดประชาสัมพันธ์
ครั้งแรกก็
พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ไปด้วยกัน
มาในช่วงเนี้ยมาเนี่ย
พร้อมๆกันด้วยนะ
ครับเนี่ยเนี่ย
เอาถอยเลาะไปนู่นเลย
เดี๋ยวเราไปนี่มันก็
ที่เขาพูดแล้วครับของใคร
เนี่ย
จะได้ข้อสรุปตรงกันครับว่าตกลงแล้วจะเอาเครื่องตั้งสูบน้ำ ตั้งไว้ตั้งใดแล้วก็ขุดต่อไปเส้นไหนครับเพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับอัน พื้นที่ของชาวบ้าน
แล้วก็ลอกถนนไว้นะ เขาว่า ฝัง เนี่ย ว่า แค่ฟังไปพุ่นเลย
อ๋อมัน
ว่ามันก็ลอกข้างน้อยเดี๋ยวมันได้ล็อกครับไอ้เนาะเขาตัดปัญหาไปเลยนะว่าเขาอยู่บนถนน
เขา
ครับอยู่ตลอด
จัดการเลยนะ
ทำงานง่ายกว่า
เออทำงานลงกว่านะ ปัญหากำต้องเกิด อ่ะ
มาตรงเนี้ย
เนี่ยตอนที่เขาครั้งแรกที่เขาอู้กันนะที่ผมว่าครั้งแรกที่มันล้มมาเนี่ย ต่อไปเลย
เพราะเขาเขาเอาทำตามแบบ
เออเขาแบบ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 
แบบ แบบมันเลาะถนนเลย
ไปอ้อม
ถ้าเขาเดิน
อ่าหลังหลังจากนี้แปลงแรก
แปลงแรกที่เขาขายนะครับ
เดี๋ยวผมแท็กกูแก้เขาปะ
อ๋อ
แค่นะ อุทัยอุทัย แบงค์แรกนี่ของนายอุทัย
จุดนี้จะเป็นจุดที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเครื่องสูบน้ำตั้งไว้จุดไหนนะฮะ ก็จะเป็นจุดนี้หนึ่งจุดแล้วก็จุดท่านหนึ่งเดี๋ยวต้องเช็คให้ตรงกันครับว่า จุดไหนจะทำงานง่ายแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นจะยอมก่อนะฮะที่ใจพื้นที่นะฮะ วันนี้ช่างเปาทำงานเอกสารอยู่นะฮะก็เลยให้ทีมงานมา ลงพื้นที่ดูกับชาวบ้าน ฮะเดินเดินไปตัวบนเนี่ยกะ
แบงค์แรกนี่ไก่ก็ครับเจ้าของที่มันไหน ถึงก็ไม่เนาะ อุทัยอย่างนี้แต่ที่เป็นว่า
ตอนนี้ก็ มาเช็คก่อนว่าพื้นที่ ที่นา ของเจ้าบ้านมีของไผ่พ่องนะ
ใต้หนังนี่ไปปะ เอาหนัง ใต้หนังไป
นี่ครับ ข้างก่อนที่ผมเข้ามานี่ก็จะมีการวางแผนคือจะขุดต่อวางต่อเลาะถนนไปนะฮะ แล้วก็พื้นที่ที่อัน รถแบ็คโฮจะลงคือจะต้องลงเป็นทำ เข้าไปในตีนาของเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีผลกระทบในเรื่องของการเนี้ยนาของเจ้าบ้านตัวว่าถ้าเกิดช่วงที่เปิ้นทำงานอยู่เนี่ย พื้นที่ตรงนั้นนี่เจ้าบ้านอาจจะบ่ได้ ไถนาปลูกข้าวนะฮะ ก็เลยต้องมา ทำข้อตกลงขอหนังสืออนุญาตก่อนนะฮะ ส่วนตะกี้ก่อนที่ผมจะบันทึกคลิปนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกว่าในเรื่องของเอกสาร ตีว่าอันไขตีอนุญาตให้ กรมชลลงไปใจพื้นที่ในการทำงานแล้ว พื้นที่ตรงนั้นนะจะถูกโอนให้เข้าเป็นพื้นที่หลวงบ่ใจนะครับเพิ่นก็ยืนยันแล้วว่า แค่ขออนุญาตเข้าไปใจพอใจทำงานเสร็จอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะพื้นที่ตรงที่กรมชลเพิ่นขออนุญาตเข้าไปใจนั่นก็จะเป็นของชาวบ้านเหมือนเดิมสามารถใจประโยชน์ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เลย เป็นข้อมูลที่ผมได้ยินมาตะกี้นะฮะก็ หลายๆคนก็ตกใจบ่กล้าเซ็นยินยอมให้เข้าไปใจเพราะว่ากลัวว่าเปิ่นเข้าไป อ่าเนี่ยอย่างแล้วตีของตัวเก่าก็จะโดน เฮิ่นยึดไปเป็นของหลวงอีบ่ใจนะฮะ ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้อัปเดตมานะฮะว่า ใจพื้นที่แล้วก็คืนฮื้อนะครับ
อีนี่ผู้หลวงชู้มาชอบใจ มันเอาไม้โคตรเอาโจกไปนะมันต้องให้ปวดหัว
นี่นะแกได้
เสียนคนเดียวนะเราไปตื้อกันกับ
นายอนุพงศ์นี่แปลงแกยาวป่ะ
นะ
อ๋อนี่โก้งหน้านี่นะ ประมาณสองร้อยเมตรได้อยู่
ท้องเรียมหลวงท้องเรียมตามที่มาดูท้องที่ของ เดี๋ยวปุ่นแถมน้อยของหลวงท้องสุก นะ ฮะ
อ่ะซ่อนแต่คนบุหลง
ไปจอดนั่นทิ้งตุ๊ดแปลงของนายอันนี้มันกำนะครับเด้อ
จอนะ อากาศมาแล้ว ตายเลย
มีเป็นสิบเจ้าก็ติดนี่ติดถนนตีอันอยู่ในพื้นที่นี่บุหลง
เนี่ยก็จะได้สบายใจนะ
ครับ
ลายนี้เขากับรถเขาได้เสีย เพิ่มแล้ว
อืมเพิกเดียวไปเลย
สร้างปัญหาอย่าง
อ่า
ลายแปลงลายนะของไห้ เนี่ยเนี่ยแปลงนี่ของไห้ จอดนี้ เปิดเปิดใจฟังในปืนเหมียงปืนผังล่อค้างปุ่นหมดอ่ะ ฮะ
นั่นนี่ไข่มาคุดนี่บุหลง
ตั้งร้านนะของอาจารย์พิชา ได้ชื่อบอกชื่อวันนี้
แล้วนี่ไข่มาคุดวางต่อ
เขาแม่โคเขาพูด นี่ก็ล่องลำเหมียงแล้วก็เขาล่องนั้น
อ๋อ
นะ
อ๋อ
นายอนุพงศ์นี่เราครับเนาะ
เอาปัจจัย ครับซึ่งนี้ครับ นี่นี่ของนาย จะได้ไหนละ
เราต้อง เราแปลงนี่ของใครก็
ไหนละ
นายลา
ใจกลม
ใจพรม
ใจกลม
ใจพรม
ใจกลม
กลม
กลม กลม
อ่าพงศ์มโนใจ อุทัยชัยสมบัติ
กลางโก้งก็ย้อนปลาเนี่ยครับ รัดนี่
โอเค ของแกยาวกว่าครับ
เนี่ยครับ
นี่หัวนี่
ตึกติหัวนี่เนาะ ตึกหัวก็ประมาณนี้
หลังแรกมันมุ่งมัน แต่จังใจเลยนะน้องกันนี่นะใจน้องใจหู
เอ๊ะแม่นกำ
ไปต่อไป จากไม้
ปีชาอาจารย์ปีชา
ล้านเป็นของไผ่ ปีชา ปีชาอย่างก็ เผา เผาตะใจ จุดสิ้นสุดของนายปีชา
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็เป็นการเช็คข้อมูลครับว่าพื้นที่นาของไผตึกตัดใดนะฮะแล้วก็จะได้ หา เขาเรียกว่าเจ้าของนาได้ถูกนะฮะเพื่อที่จะ เซ็นอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการ
เนี่ยครับ
เข้าไปขุด
พี่ก่อนพี่ก่อน ทิพย์ชัยคำ เดช
เส้น
จงเดชภูเมืองคำ
ต้องคือ ปหลวงเป็นคนจี้จุดฮะมันหู้หู้หมดว่า น้าไผ่ตึกตัดใดนะฮะ แล้วก็ ข้อมูลของเจ้าของนา เบื้องต้นนี่ปหลวงก็จะหู้ครับว่าใคร มีปัญหาหรือมีบ่มีปัญหาตรงไหนนะฮะ ถือว่าเป็นตัวแทนให้กับชาวบ้านไปในตัวตัว อย่างน้อยๆการทำงานก็จะได้ราบรื่นครับ
ทิพย์ชัยคำครับ เดชภูเมืองคำ สองแปลงนี่นะ
ที่ชัยคำ
สามนี่นะ
ที่ชัยคำนี่คือที่ตังบ้านนี่นะครับตรงสวน
ตอนนี้นี่ขออาจารย์ปีชาครับ
อ๋อ
ปีปีชากี้นะ
อ๋อปีชา
ลงไปยัง
อ๋อนี่อ๋อ
ตึกนี้เนาะครับเนาะ
ตรงนี้ จากนี้ไปก่อนทิพย์ทิพย์ชัยคำครับ ทรงเดชภูเมืองคำ
ทิพย์ชัยคำ
ครับ
ทิพย์ชัยคำนี่ไปผมไก่ก็ครับ
ครับแค่ครับเดชภูเอิญทรงเดชภูเมืองคำนี่ตึกทาง
ถึงไหน
แห้งพุ่นนะครับ
ทิพย์ชัยคำอาจจะแถว
ตรงกลางครับเป็นเข้าน้ำไปไงเป็นแบ่งกันพวกตึง
ก็ขอ อ๋อของตึง
อ๋อ
สองคนพี่น้องเนี่ยญาติเนี่ย
อาจจะถึงใช่ไหม
ครับ
ลูกน้องผมเนี่ย
ตึงฮักนี่เนาะ
อ่า
ทิพย์ชัยคำตึกนี้แล้วก็ไหนต่อไปไหนก็คงเดช
ครับ
ทรงเดช
ทรงเดช
ทรงเดชทรงเดช
ทรงเดช ภูเมืองคำ
ภูเมืองคำ
อ่าโอเค
ภูภูเมืองอ่าภูเมืองคำ
มาผูกไมโครมาแล้วลุกๆแล้ว ชาวบ้านเป็นใครหัน
อ๋อ
หลวงโดนเสียว่าอยู่ไหนพ่อหวนเลย
<laughs> แล้วเร็วได้ใจน้ำเร็วเนาะ
ไอ้ที่นี่ช้ำพ่อ
สมอเนาะ
แม่ แนวโน้มแม่
นี่ฮะ นี่ก็ถือว่าชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของความแล้งอยู่นะฮะ
ครับ
ถ้าได้ น้ำมาใจก็ ช่วยแก้ปัญหานี้ได้เยอะเลยนะ
มากเลย
มากเลยฮะ ทำการเกษตรนี่ถ้าไม่มีน้ำนี่ตายครับตาย
โอ้ตายก็ตาย
ฮะ
ถ้าอยู่ข้างนี่มันเปิดเร็วไม่มีปัญหาไปเคลียร์หนัก
ครับ
เนี่ยเจ้าเนี่ย เจ้าเนี่ยของใครวะ
ไหน
เนี่ย อ่ะทำไม นั่นหลงเสียดิปะเนาะ ฮะ
หลงเชิดหมู
เขาขา
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยของ ของนั้นลุงไปผาเออพี่ผานะ
กันนะกัน ลุงน้องไง
เออ แล้วก็ขุดอีกปะ ลูกของลูกคนก็
ฮะ
ของลูกคนก็
เปิดโอ๊ตด้วยไผ่บ่หัวมาเดี๋ยวนี้
เขียนชื่อไว้บอกชื่อไว้กันบอก
เออ บอกชื่อว่าครับ
นั่นคือเจ้าของที่มาพอสมควรแล้วเนาะ ตรงนี้คือสุด
ลายห้างนะครับลายห้างนี่ของ
อ่าอันไหนอันนี้ของตึกนายทรงเดชแล้วเนาะตึกห้างนี่นะต่อไปลายห้างนี่เป็นของใคร
ครับทรงเดชครับ ไหนก็
ผานะผานะ
นางผู้ผาปัจจขันธ์หรอครับ
ปัญจขันธ์ป้าผา
ป้าผาปัญจขันธ์ นางผาปัญจขันธ์นี่
นางผา
ครับ
ปัญจขันธ์
ครับ
ของแกจะถึงประมาณไหนครับ
นี่นะครับตึงนะเดี๋ยวห้างน้อย
ตีรถท่านกะ
บดินเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
รถเขี่ยวท่านกะ
นี่ของ ชอดกูเป็นคำนี่นี่
นี่แหละ
นี่นี่
เนี่ยอันนี้ไงเป็นของไผ่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ของปลาช่อนะ
อย่ามานี่ไงป้าผามุดน้ำ
หาตึกนี้จากนี้ไปห้านของปลาช่อนะ
นี่นะ
ช่อนอูมันคำนะ บอกนายช่อนอูมันคำ
นางผาตึกนี้นะ
ตึกนี้ครับ
โอเคขีดก่อน
อันนี้ของนายซ่อนอุดเมืองคำ
หลังจากนี้นายซ่อน
ซ่อนอุดเมืองคำ
นายซ้อน พุด
อุดอุดอุดเมืองคำ
อุดเมืองคำ
เมืองคำ
อ๋อ